จากทีมงานของเรานะคะเป็นหนุ่มหล่อหน้าตี๋เกาหลีหลากหลายท่านนะคะคุณก็ฉีกให้เขาได้เลยนะคะแล้วก็เลือกเล่นได้อธิบายเริ่มต้นกับอาอย่างเกมนี้ก่อนเลยดีกว่านี่นะคะครอบครัวนี้ค่ะห่วงหาตุ๊กตานี่นะคะแน่นอนค่ะมีห่วงให้สามห่วงนะคะต่อหนึ่งคูปองนะคะโยนเลยค่ะให้ห่วงครอบลงไปในตุ๊กตานะคะครอบปั๊บรับตุ๊กตาตัวนั้นกลับบ้านเลยนะคะกติกามีแค่นี้เองนะคะนอกจากนั้นค่ะถ้าได้ตุ๊กตาในห่วงใบไหนไปแล้วก็คือหมดสิทธิ์เล่นแล้วนะคะก็ได้ตุ๊กตากลับบ้านไปเลยอ่ะช่วงนี้ค่ะยอดฮิตยังอ่ะนะคะไอ้ยะเอ้ยได้แล้วนี่นะคะของอะไรหนึ่งแล้วให้แล้วโอเคเลยนะคะได้ตุ๊กตากลับบ้านกันง่ายๆนี่นะคะเอาละค่ะขอบคุณนะคะได้ตุ๊กตากลับบ้านกันด้วยนี่นะคะสิทธิพิเศษง่ายๆอ่ะนอกจากนั้นค่ะ หันมาทางด้านนี้บ้างนะคะหลายคนบอกว่าแม่กำลังเลือกอยู่เลยนะคะเล่นง่ายๆค่ะนะคะมีให้ห้าดอกนะคะปาให้แตกนะคะสามสามใบกับลูกโป่งแบบนี้นี่ง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะมีให้ห้าสิทธิพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นค่ะนะคะห้าลูกดอกของเราปาให้แตกแค่สามดอกเท่านั้นก็รับสิทธิ์ไปเลยนะคะช่วงนี้ค่ะใครที่อยากเล่นนะคะเดี๋ยวเราทีเราเติมลูกโป่งแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เคลียร์ลูกดอกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเล่นกันได้เลยนะคะถือบัตรไว้ในมือนะคะเดี๋ยวเราจะมีทีมงานนะคะมารับในส่วนของคูปองนะคะรอแป๊บเดียวนี่นะคะเติมลูกโป่งเต็มปั๊บนะคะเพื่อเพิ่มโอกาสในการที่จะทำให้มันแตกมากยิ่งขึ้นนะนะคะหลังจากที่เพิ่มโอกาสเสร็จเรียบร้อยอ่านะคะเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะคะผู้ชนะนะคะถ้าเกิดว่าปาครบสามนะคะหรือว่าลูกโป่งแตกไปสามดอกเมื่อไหร่รับเลยค่ะนะคะกับตุ๊กตานี่นะคะเดี๋ยวพี่จะดูอ่านรับตุ๊กตากันก่อนนะคะช่วงนี้ค่ะใครอยากเล่นนะคะเรียกทีมงานเลยค่ะนี่นะคะด้านนี้เลยเล่นไหมคะอ่านะคะ ยื่นบัตรให้ทีมงานเลยค่ะนะคะ เอาละค่ะเพจนี้เลยค่ะนะคะอย่าลืมนะคะให้ลูกโป่งนะคะปาให้แตกสามสามใบนะคะลูกโป่งสามใบปาให้แตกนะคะแล้วก็ได้รับตุ๊กตานะคะสำหรับคนที่ไม่ได้จะได้เป็นของรางวัลที่ระทึกแทนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันอ่ะโอเคเอออ่ะเอาอีกนิดนึงอ่ะนี่สุดท้ายเฮ้ยอ่า นะคะอ่าสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเอาเดินเอาเดินเอาเดินเอาเลยค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสามไปว้าวโอเครับตุ๊กตาค่ะ เอาละค่ะนะคะบ้านไหนวันนี้มาแล้วนะคะมาเล่นสนุกกับเรานะคะง่ายๆแบบนี้เลยเนาะก็ยื่นบัตรให้กับทีมงานของเราได้นะคะรับสิทธิ์กันเอาละค่ะนะคะนอกจากนั้นค่ะเดี๋ยวกดทีมเราได้เลยนะคะนอกจากนั้นค่ะ วันนี้ยังมีนะคะกับอีกหนึ่งความน่าสนใจกระถบขยับมานะคะฟังเสียงประชาสัมพันธ์ของเรากับซุ้มเกมของเรานะคะไปได้เรื่อยๆยังมีกับการยิงปืนนะนะคะใครที่บอกว่าวันนี้อยากยิงปืนนะคะอยากจะมาดูกันซิว่าเอ๊ะนะคะเล่นกติกาเป็นยังไงนะคะง่ายมากเลยค่ะยิงให้ล้มสามตัวนะคะรับ รางวัลทันทีนะคะง่ายๆเลยค่ะนะคะใครที่มั่นใจนะว่าตัวเองค่ะนะคะสามารถค่ะเป็นมือแม่นที่สุดนะนะคะก็มาร่วมสนุกกันละกันเนาะนอกจากนั้นค่ะนะคะยิงให้ครบสามตัวนะคะให้ล้มเลยสามตัวก็รับตุ๊กตากลับบ้านกันด้วยนะคะแจกตุ๊กตากันนะคะมาประลองความแม่นกันอีกสักครู่หนึ่งจะมีค่ะกับสาวน้อยตกน้ำนะคะใครที่บอกว่าแก้จ๋าทำน้อยให้หลังเออนะคะ คือจริงๆแล้วเกมไม่สนนะจ๊ะขอให้คือฮะจ๋าจ๋าชื่ออะไรครับชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรลูกฮะ มาเลยอ่ะโอเคนะคะที่เล่นมาต่อแน่นอนค่ะนะคะยังมีค่ะ กับสาวน้อยตกน้ำนะคะสามารถค่ะนะคะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนาะก็มาเล่นกันได้นะคะเพื่ออยากตกน้ำจะแย่อ่านะคะเดี๋ยวมาดูกันคุณจะมีแรงพอที่ไม่คนตกน้ำหรือเปล่านะคะมาประลองความแม่นกันช่วงนี้ค่ะนะคะกับกิจกรรมนะคะในส่วนของการปาลูกดอกนะคะปาโป่งนั่นเองนะคะหลายคนรู้จักกันดีและมาได้เลยนะคะอ้าวดีหนูที่จะมาอีกแล้วอ่ะโอเคนะคะแน่นอนค่ะนะคะกับกิจกรรมปาโป่งของเราสนุกมากๆนะคะจะมีอะไรบ้างหลายคนบอกว่าลุ้นกันใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวรอทีมงานของเราเติมลูกโป่งแป๊บหนึ่งอ่ะนะคะคุณจะได้มีสิทธิ์มีโอกาสลุ้นมากเพื่อลูกโป่งแตกจากห้าในสามเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะนะคะให้แตกแค่สามลูกก็พอนะคะจากห้านะคะห้าลูกดอกที่เรามาแจกให้คุณนะคะง่ายๆเลยหนึ่งคูปองนะคะสำหรับเกมนี้ได้ลูกดอกห้าอันนะคะแตกในสามอันรับในส่วนของตุ๊กตากลับบ้านนะคะง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นต่อคิวนะคะรอทีมงานของเราได้แป๊บหนึ่งนอกจากนั้นค่ะนะคะกระเพบขยับกระดุกกระยิบกระยิบตรงนี้มานะคะเจอกันกับนี่เลยค่ะห่วงตุ๊กตาจ๋านะคะลงตัวไหนก็รับตัวนั้นง่ายๆเลยโยนให้ลงคล้องลงปั๊บก็รับไปเลยง่ายๆนี่นะคะคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้ได้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะนะคะน้องๆหนูๆนะคะเข้าไปโยนด้านในได้นะคะเพื่อเพิ่มความแม่นให้ลงนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะอยู่หลังเส้นนะนะคะง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นค่ะเลือกตัวไหนลงอ่ะนะคะลงไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็โยนให้ลงฮึบบ้านนี้ฮึบเอ้ยนะคะเป็นยังไงบ้างบ้านนี้นะคะยังไม่ลงอีกนิดนึงอ่ะใจเย็นๆนะคะอ่ะสอนเทคนิคกันให้เต็มที่อ่านะคะเอาละค่ะพวกฮึบโอ้โหแบบแบบนี้ยังไม่นับนะคะแบบนี้เรียกว่าคล้องใส่กันเลยดีกว่าอ่ะ โอเคนะคะอ่ะ เอาละค่ะนะคะ อ่ะให้เลยเอ้ยน่ารักจริงๆนะบ้านนี้เอาไปแบ่งกันเล่นได้อ่ะโอเคนะคะช่วงนี้ค่ะสนใจนะคะกับกิจกรรมโยนนะคะห่วงนะคะตุ๊กตานะคะแวะมาร่วมสนุกกันได้เขายังมีหลากหลายเกมด้วยบ้านไหนสนใจนะคะเรียนเชิญได้เลยนอกจากนั้นค่ะขยับมาอีกนิดนึงนะคะช่วงนี้สำหรับใครที่บอกว่าแรงดีมั่นใจว่าเป็นคนปาแม่นด้วยกติกาของเราก็คือว่านะคะโยนลงโยนที่ลงโยนพลาดยังไงก็ได้ได้ของรางวัลหมดนะคะเพราะฉะนั้นค่ะกติกาง่ายมากกติกาก็คือว่านะคะถ้าโยนลงภายในลูกแรกล้มหมดเลยทั้งสามอันนะนะคะกระป๋องของเราล้มหมดเลยง่ายๆค่ะคุณก็รับไปเลยตุ๊กต ตาหมีน้องๆหนูๆมาปาข้างในได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะปานอกเส้นนะคะง่ายๆเลยถ้าลงค่ะนะคะเป็นแบบอื่นเช่นนะคะสองลูกล้มหมดเลยสามลูกล้มหมดเลยก็รับนะคะเลือกรับได้ไม่ว่าจะเป็นสมุดดินสอสีนะคะหรือจะเป็นกระเป๋าหรือจะเป็นกล่องดินสอนะคะหลายแบบทีเดียวแหละเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆชื่นชอบแน่นอนอ้าวขนาดนี้นะคะต้องโอ้ นะคะไม่เป็นไรค่ะพาน้องไปฝึกฝีมือใหม่ได้รอบหน้า